สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิชาภาษาไทยครับ ในวิชาภาษาไทยวันนี้ คุณครูจะให้ขึ้นบทที่สองนะครับ บทที่สองเนี่ยมีชื่อว่า แต่เด็กซื่อไว้แต่เด็กซื่อไว้เนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับ ให้นักเรียนอ่านดู แล้วนักเรียนจะรู้ว่าคำว่าซื่อเนี่ย คืออะไร นะครับ นักเรียนฝึกอ่านนะครับ อ่านเยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ วิชาภาษาไทยแล้วนักเรียนจะได้อ่านหนังสือคล่องครับ ให้อ่านบทที่สองนะครับวันนี้ บทที่สองก็จะมีตั้งแต่หน้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมาจนถึงหน้า หน้านี้เลยนะครับ นี่มาจนถึงหน้ายี่สิบสี่นะครับ อ่ะพอเราอ่านจบปุ๊บในบทที่สองเนี่ยเขาจะยก ในเรื่องเด็กแต่ซื่อไว้เนี่ยเขาจะยกสถานการณ์มาว่าเด็ก จะเป็นยังไงถึงทำให้เด็กซื่อความซื่อนี่คืออะไร อ่าพอเราอ่านจบปุ๊บมันจะมีนิทานอยู่หนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับความซื่อเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้ ผลของความซื่อของเราเนี่ย กับคนที่โกงเนี่ย ผลของมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวนักเรียนก็จะรู้นะครับ ให้นักเรียนอ่าน เรื่องนี้ จนถึงเทพารักษ์กับคนตัดไม้ถึงหน้ายี่สิบสี่นะครับ ฝึกอ่านไปเรื่อยๆนะครับ อ่าพอเราอ่านเสร็จ พอนักเรียนอ่านเสร็จ ให้เรามาทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดที่สอง นี่เป็นคำถามที่ให้พวกเราวิเคราะห์แบบนี้ครับ เพื่อนๆและครูชมความคิดอันชาญฉลาดของชามาในเรื่องใดอ่าถ้านักเรียนอ่านแล้วนักเรียนก็จะสามารถตอบได้ เห็นไหมครับ อ่ามันเป็นคำถามที่ไม่มีถูกไม่มีผิดครับนักเรียน ตอบมาได้เลย ใช้ความคิดเป็นของตัวเองวิเคราะห์เองว่ามันควรจะตอบยังไงนะครับให้ทำแบบฝึกหัดพอเราอ่านจบปุ๊บเราจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ แบบฝึกหัดในบทที่สอง อ่านี่มาจนถึงหน้านี้นะครับหน้าสิบเอ็ดเนี่ย พอ พอหน้าสิบเอ็ดนี่จะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรครับนี่เทพารักษ์กับคนตัดไม้เห็นไหมครับ อ่าเขาจะมีตัวอย่างมีเรื่องให้ดู ว่า เรื่องนี้เขา มีคติ คำสอนอย่างไร ที่ให้นักเรียน มีความซื่อ กับตนเองและคนอื่นนะครับ อ่าเปิดแนวฝึกหัดในหน้าถัดไปครับอ่าหน้าถัดไปหน้าสิบสองหน้านี้นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบสองด้วยนะครับ อ่ะ ในเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูม อ่าเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมคุณครู สอนแล้วที่โรงเรียนนักเรียนลืมหรือยังครับแถมเปิดคลิปวิดีโอให้ดูด้วยใช่ไหมครับกระต่ายไม่ตื่นตูม นักเรียนลืมหรือยังครับ มีคำถามให้พร้อมกับวาดภาพประกอบระบายสีให้สวยงามนะครับ มีอยู่นี่ถึงหน้านี้หน้าสิบสามนะครับ อ่าแบบฝึกหัดของเราให้ทำตั้งแต่หน้า หน้าเก้าจนถึงหน้าสิบสามนะครับหรือถ้าใครลืมเรื่องกระต่ายตื่นตูมเป็นยังไงกระต่ายไม่ตื่นตูมเป็นยังไงมี นักเรียนดูในหนังสือเล่มนี้นะครับ วรรณคดีลำนำ นี่บทที่หนึ่งเลยจะเป็นเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูม คุณครูพานักเรียนอ่านแล้วแล้วก็พาดูวิดีโอแล้วนะครับบางคนอาจจะลืมก็สามารถย้อนกลับมาอ่านได้ใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับในหนังสือเล่มนี้ อ่าเรียนภาษาไทยนี่เราต้องฝึกอ่านให้เยอะๆนะครับ นักเรียนอย่าไปขี้เกียจอ่านหนังสือนะครับ อ่าอ่านหนังสือตลอดพอ เราอ่านบ่อยๆเราก็จะ อ่านได้คล่องขึ้นนะครับพอเราอ่านได้คล่องขึ้นปุ๊บเราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ ว่าอันนี้เป็นแบบไหนแบบไหนนะครับ สามารถตีความหมายได้ วิเคราะห์จากสถานการณ์ได้ว่ามันดีหรือไม่ดี หรือมัน จะสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นเกี่ยวกับเรื่องที่เขาจะเล่ามานะครับ บางคนอ่านคล่องแต่ไม่เข้าใจ อ่าก็มีครับบางคนอ่านไม่ออกเลย จะไปเข้าใจได้ยังไงใช่ไหมครับ นักเรียนจะต้องอ่านหนังสือให้มันคล่องก่อนแล้วก็ฝึกสรุป ตีความ ฝึกทบทวนความเข้าใจก็คือตอบคำถามในหนังสือเล่มนี้แหละครับในแบบฝึกหัดนี่ นะครับมันจะเป็นการฝึกให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้ว่า โจทย์เขาถามว่าอย่างไร มันจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในเรื่องที่อ่านหรือเปล่านะครับ อ่ะ สรุปนะครับให้นักเรียนอ่านในเรื่อง แต่เด็กซื่อไว้นะครับอย่างวันนี้ อ่านแต่เด็กซื่อไว้แล้วก็เทพารักษ์กับคนตัดไม้นะครับ พออ่านเสร็จ นักเรียนก็มาทำ แบบฝึกหัดในบทที่สอง นะเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้ ทักษะภาษานะครับ อ่าทำแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า หน้าที่เก้ามาจนถึงหน้าที่ สิบสามนะครับหน้าที่สิบสามเนี่ยตรงนี้ จนถึงเรื่อง กระต่ายไม่ตื่นตูมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ